Hi, I'm Zeem and you are watching เด็กthaiklaibaan สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษให้คล่องนะคะ ก็คือมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าพี่คะใช้เวลานานหรือเปล่ากว่าจะคล่องภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็แบบทำไมพี่พูดคล่องจังเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยพี่อยากจะมาพูดถึงเรื่องของ mindset หรือว่าการคิดถึงเรื่องนี้ <laughs> เรื่องของการพูดคล่องไม่คล่องเนี่ยที่พี่เชื่อถือนะคะ ก็คือเรื่องของ การเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยแหละว่าจะทำยังไงให้ถึงคล่องสักทีหนึ่งเนี่ยนะคะ อยากจะมาแชร์ให้น้องๆได้คิดไปในทางเดียวกัน เพราะว่าพี่คิดว่าอันนี้มันคือแนวคิดที่ถูกต้องในการเรียนภาษานะคะ ก่อนอื่นอย่างแรกเลยนะคะ อยากจะให้น้องลองคิดดูว่าความแตกต่างระหว่างเด็กที่เรียนที่ไทยกับเด็กที่เรียนเมืองนอก ไปแบบ AFS หรือว่าโครงการอื่นอะไรเงี้ยแล้วพอกลับไทยมาแล้วปั๊บเก่งกว่าเพื่อนเยอะเลย มันต่างกันที่ไหน มันต่างกันที่เขามีสภาพแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แล้วก็ สถานการณ์บังคับให้ใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ มันต่างกันที่เขามีชั่วโมงบินเยอะกว่าคนที่อยู่ที่ไทย หรือเพื่อนๆของเขาเนี่ยแหละที่อยู่ที่ไทยนะคะ ก็คือมีโอกาสได้ใช้งาน มีนักช่างภาพคนหนึ่งที่เขาบอกว่า the first 10,000 pictures are your worst ก็คือ ภาพ 10,000 ภาพแรกเนี่ยจะเป็นภาพที่แย่ที่สุดของคุณที่เคยถ่ายมาและหลังจากนั้นอ่ะมันก็คือจะดีขึ้นเลยจะเป็นภาพที่ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าก่อนที่คนเราจะดีได้เนี่ยมันจะต้องทำแบบ โอเคแบบเอ้ยงั้นแหละผิดบ้างอะไรบ้างเอ้ยอันนี้ไม่โอเคอันนี้ delete ทิ้งอะไรเงี้ยคือจะต้องถ่ายภาพแบบนั้นมาก่อนก่อนที่จะไปถึงในจุดที่จะต้องดีขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะคล่องภาษาอังกฤษได้เนี่ยมันจะต้องผ่านความผิดพลาดอ่ะมันจะต้องก้าวข้าม แกมมาผิดนิดนึงออกเสียงผิดลากเสียงผิดเข้าใจผิดอะไรเงี้ยมันจะต้องมีเหตุการณ์ประมาณนั้นมาก่อนนะคะพี่เชื่อว่าไม่มีใครที่คล่องภาษาอังกฤษจะที่ไม่เคยพูดผิดมาก่อนที่แบบอยู่ๆปั๊บพูดไปเลยอ่ะเพราะว่าการที่จะพยายามออกเสียงคำอย่างเงี้ย มันก็ต้องเคยออกเสียงผิดมาก่อน <laughs> คือแบบอยากจะให้น้องๆทุกคนที่ดูเด็กไทยไกลบ้านอยู่ตอนนี้นะคะเข้าใจ mindset นั้นอะว่าแบบ การจะเรียนภาษาให้เก่งได้จะต้องผ่านจุดที่มันรู้สึกว่าตัวเองกากอะไปก่อน แล้วมันถึงจะคล่องมันถึงจะ fluent in English ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่เคยดูในอินเทอร์เน็ตเป็นวิดีโอวิดีโอหนึ่งแต่พี่จำไม่ได้แล้วว่าไปดูมาจากไหนนะก็คือเป็นเรื่องของทัศนคติของคำว่า fluent ของคำว่าพูดคล่องอะในภาษานั้นๆนะคะ ก็คือให้สมมุติว่า ภาษาอังกฤษนี่เป็นตัวสีฟ้านี่มันดูเล็กไปหน่อยจริงๆภาษาอังกฤษมันก็ควรจะใหญ่กว่านี้แหละนะแต่ว่าให้แบบให้พอ get นะคะ สมมติว่าคำศัพท์หรือว่าบทสนทนาอะไรทุกอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษมันมีเท่านี้ แต่ว่าที่เรารู้เนี่ยมีเท่านี้ ถามว่าเมื่อไหร่จะคล่อง การคล่องเนี่ยหมายความว่ารู้ทุกอย่างหรือเปล่า ที่มีอยู่ในภาษาอังกฤษอะใช่ป่ะที่การรู้ทุกอย่างไม่ใช่ ถูกไหมคะการคล่องเนี่ยคือการคล่องใน area นั้นๆคือเราจะค่อยๆกระดึบไปอย่างเช่นในการเริ่มต้นการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราคล่องอะไรก่อน คล่อง ABC อ่ะรู้จัก ABC นั่นคือน้องคล่องแล้วค่ะน้องก็คือเหมือนน้องแบบเป็นจุดเล็กๆอยู่ ในวงกลมใหญ่ของภาษาอังกฤษอะเสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆคล่องเป็นอ่ะถ้าคล่องอะไรปั๊บคล่อง introduction อ่ะรู้แล้วแนะนำตัวยังไง I am from Thailand I am งูนอย่างนี้ I am Thai my name is อะไรเนี่ยก็รู้เท่านี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆแบบรู้ในแง่มุมนี้รู้ว่าจะพูดอันนี้ยังไงรู้ว่าจะพูดอันนี้ยังไงรู้ว่าจะพูดอันนี้ยังไงแบบไปเรื่อยๆอะค่ะมันคงจะเป็นไปได้ยากที่แบบเราจะรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษหมดเลยเพราะว่าน้องต้องคิดด้วยว่ามันจะมีทั้งศัพท์เทคนิคในแต่ละ สายงานอะไรเงี้ยซึ่งพี่เองก็ไม่รู้แต่ถามว่าพี่รู้สึกว่าตัวเองคล่องไหมในการพูดภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยพี่คิดว่าตัวเองคล่องใกล้เคียงกับ native speaker หรือว่าเจ้าของภาษาแต่พี่รู้ทุกอย่างในวงกลมนี้หรือเปล่า เปล่าพี่น่าจะรู้สักถ้าให้เดานะก็คงจะสักเท่านี้เองมั้ง สักแบบ 45% อะไรเงี้ยสักแบบประมาณเท่านี้แล้วก็นอกนั้นก็คือเราไม่ได้ใช้ไงในชีวิตประจำวันอะแต่ว่าเราก็ยังเรียนรู้ทุกวันแบบอย่าง บทความอะไรอย่างนี้ที่พี่อ่านในอินเทอร์เน็ตหรือว่าบทความที่อ่านสำหรับการเรียนพี่ก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆได้รู้ว่าเฮ้ยคำศัพท์นี้ในบริบทนี้มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้นะอะไรเงี้ย ก็คืออยากจะให้น้องมองว่าการพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองเนี่ยเป็นการกระดึบอะค่ะเป็นการขยายสีแดงของเราเข้าไปในสีน้ำเงินเนี่ยเป็นการแบบ ค่อยๆค่อยๆลุกล้ำอะแบบอธิบายไงดีล่ะ <laughs> คือเราพัฒนาเราคล่องขึ้นทุกวันอะ มันคือเราจะคล่องขึ้นไปในแต่ละ area ทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนถึงวันหนึ่งที่เราสามารถบอกกับทุกคนได้ว่าฉันพูดภาษาอังกฤษได้นั่นคือวันที่เรามั่นใจว่าในสิ่งที่เราต้องการจะพูดในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อ ให้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเรามั่นใจว่าเราจะสื่อใช้ภาษา เป็นตัวสื่อสารในข้อความนั้นๆได้อย่างที่ไม่ขาดตกบกพร่องหรือว่าไม่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจผิดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ในการที่เราจะคล่องภาษาอังกฤษได้เนี่ยหนึ่งคือต้องทำผิดต้องแบบว่าล้มลุกคลุกคลานต้องผ่านช่วงเวลากากๆก่อนอย่างที่สองคือเราจะต้องมีทัศนคติที่ดีเราต้องบอกตัวเองว่าเฮ้ยทุกวันเนี่ยฉันกำลังขยายจุดสีแดงของฉันอยู่ฉันกำลังจะค่อยๆเข้าไปในอาณาจักรสีน้ำเงินที่ฉันไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่บ้างแต่ฉันกำลังทำความรู้จักกับมันอยู่ฉันอาจจะทำผิดในครั้งแรกครั้งที่สองแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวครั้งที่3ก็อาจจะคล่องแล้วคล่องใช่ไหมอ่ะคล่องปั๊บใช้เป็นอ่ะใช้เป็นปั๊บก็ move on ก็คือเอาไปทำในเรื่อง area อื่นแนะนำตัวเองไปแล้วอ่ะทีนี้พูดถึงประเทศไทยยังไงอ่ะทีนี้อธิบายกราฟยังไงทีนี้เวลาอ่านบทความเนี่ยจะอธิบายกับคนอื่นโดยใช้ ภาษาอังกฤษของตัวเองยังไงอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะต้องแบบค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดทุกวันทุกวันนะคะก็อยากจะมาแชร์ให้น้องๆทุกคนได้ฟังกันนะคะเพราะว่าคิดว่าตอนนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร attitude อะทัศนคติต่อการเรียนภาษาอังกฤษของเด็กไทยเนี่ยค่อนข้างแย่นะคะ คือเรารู้สึกว่ามันมีเส้นแบ่งบางๆอะสำหรับกับเด็กที่แบบมีเงินพ่อแม่ส่งไปเรียนภาษาอังกฤษที่นู่นที่นั่นได้กับเด็กที่ไม่มีเงินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกูเรียนยังไงกูก็ไม่เก่งสักทีวะภาษาอังกฤษแบบเฮ้ยกูโง่วะอะไรอย่างเงี้ยคือพี่คิดว่ามันไม่มีใครในโลกนี้ที่โง่ภาษา แต่คือคนที่ ไม่มีโอกาสจะได้ฝึก ไม่มีโอกาสที่จะได้เพิ่มชั่วโมงบินของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีอินเทอร์เน็ตมีโอกาสที่จะเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนต่างๆ แบบฟรีๆแล้วเนี่ยก็พยายามค่ะพยายามขยายจุดสีแดงของตัวเองให้มากขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วก็ความฝันของการพูดภาษาอังกฤษให้คล่องใช้ภาษาอังกฤษอย่างคล่องเนี่ยก็จะเป็นของน้องในวันหนึ่งค่ะ ก็ยังไงก็สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ